สวัสดีครับผม เฮ็ดดีจังบักสัง จังหวะนี้อินทรีขาวมาเอาลูกรถเนาะครับเนาะ เบิ่งยาวๆ จะฮอดลูกอินทรีขาวพุ้นล่ะ แต่ว่าอินทรีขาวนี่บ่ทันได้เฮ็ดสีนะครับเด้อ เพราะว่ารถต้องใช้งานก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเวลา เอาง่ายๆ รถเฮาบริษัทน้อยๆ เฮาต้องฟ้าวแล่นงานก่อน บ่แม่นว่าบริษัทใหญ่ๆ มีรถหลายคัน พอจะเอาคันนี้ไว้ มีรถสแตนด์บายประมาณนั้นนะ ถ้าบริษัทใหญ่ๆ เขาจะเฮ็ดให้มันแล้ว แล้วเขาจะมีรถให้ลูกน้องแล่นงานสแตนด์บายแม่นบ่ เฮาฟ้าวนำงาน เพราะงวดรถเฮาก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ทันแล้วหรอก เอาง่ายๆ ก็แล้วอะ เหลือเฮ็ดสี แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เฮ็ดสี สิเอาไปแล่นซะก่อน ซอยมาเอาอินทรีขาวนี่ก็น้อยแฮง เพราะว่าเอาง่ายๆ ช่างนี่เป็นฝีมือดี ระดับปรมาจารย์จากอู่ต่อรถ ไอ้เนนิมิต แต่ว่าที่เพิ่นบ่มี เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะ มันก็เป็นแบบว่า มันก็ซอยแคบมันละ ข้อยคือสิเข้าได้ละที่นี่ มันก็ซอยแคบมันละเนาะ โอ้ ตอนนี้ยังบ่ทันมีหางนะครับเด้อ เดี๋ยวมันสิมีหาง มันแฮงสิเข้ายากเด้นี่ เดี๋ยวเด้อ ไปได้บ่ล่ะ ไอ้เดินหน้าแอบให้ผมจักหน่อยนะครับ ห้วย มันได้บ่ ถ้ามันหา มันสิยาก มันบ่หวิดหรอกครับ มันบ่หวิดหรอก ถ้ามันหา มันสิยากเด้ บ่ ผู้โบกก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้ามันหามาแล้วก็ยาก มันสิยากนะ มันบ่ได้ดอก มันได้อยู่ โผล่หัวเข้าไป แต่ว่าถ้าซ้ำมันสิหวิดโตรถเฮา มันยาวแม่นบ่ล่ะ เอาง่ายๆ มันเป็นช่างต่อรถ เคลมรถอะ ฝีมือดี ฝีมือสุดยอดละ เขาออกมาจากบริษัทง่ายๆ แหละ เขามาเปิดเอง แต่ว่าเขาบ่ทันมีที่ เขาเฮ็ดอยู่พื้นที่เขา แต่ว่าหั้นอยู่ข้างในแคบๆ นะ อินทรีขาวต้องชิดซ้ายชิดขวาเข้ามาเพื่ออยากซ่อม แต่ว่าอินทรีขาวนี่ก็ซ่อมได้แค่ เฮ็ดกระบะได้เบิด ดีเบิดล่ะ เหลือแต่ลงสี ลงสีบ่ได้ ว่างานเปิดก่อน เฮาก็ต้องแล่นเอาเงินซะก่อนน่ะนะ ว่างๆ จั่งเฮ็ด ประมาณนั้น อินทรีขาวก็สิเป็นลายม้าลาย เฮ็ดดีจังบักสัง โอ้ย จั่งคิดเบิ่งรถพ่วงเด้อ บ่แม่นรถจักรยานเด้ สิเข้ามาในซอยแนวนี้ เฮ็ดดีจังบักสัง งามครับ งาม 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 บัดทีนี้บ่ได้ใส่แบบบานพับเด้อพี่น้อง ใส่แบบขันน็อตเอา ดูกนี่ตามหลักต้องซื้อมาสองอันเนาะ มันดูกนี่ต้องใส่ตามบานพับ ใส่ตามบานพับ ว่าเฮาได้ บ่ตามหลักมาตรฐานจริงๆ อะ ดูกมันต้องใส่ตามบานพับแม่นบ่ล่ะ แต่ว่านี่เฮาได้เบาเด้ เฮาใส่กลางตัวเดียวพอ ก็สิเป็นลายใหม่ โอ้ เป็นลายใหม่ โห เฮ็ดดีแฮง เฮ็ดดีเฮ็ดงามแฮง คนละลายที่ สิเอาไปแล่นงานซะก่อนนะ โอ้ งามว่ะ คนละลาย นี่ก็คือเบาะ สิมาให้ช่างเขาแปลงใส่นำ สิเบาะเก่าออก สิเอาเบาะนี้มาใส่ สิเขาแปลงเบาะใส่ให้นำ เบาะมันคือกันเบิดทุกอย่าง แต่ว่าฮูน็อตมันบ่ตรงกัน โอ้ ลูกอินทรีขาว โอ้ เป็นว่ามันม้าลาย ว่างๆ จั่งเฮ็ดสี เฮ็ดดีจังบักสัง